คุณเป็นแบบนี้ไหม หรือเคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ไหมครับ ที่เวลาขยันมากๆ ใช้เวลาในการทำงานมากขึ้น แต่เงินก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม หลายคนมีความเชื่อว่า ถ้าฉันไปโรงเรียนเพิ่ม ศึกษาต่อ ฉันก็จะมีเงินมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้ว เงินก็ยังไม่เข้ากระเป๋าอยู่ดี บางทีมันอาจไม่ได้อยู่ที่การใช้เวลาทำงานมากขึ้น หรือการที่คุณไปเรียนต่อให้สูงขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้น มันคือเรื่องของ mindset ด้านการเงิน ยกตัวอย่างเช่น คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินมามากมาย เขาจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เงินก้อนนั้นหมดไป มันมีงานวิจัยหนึ่งครับที่บอกไว้ว่า คนที่โชคดีและได้เงินมาแบบฟลุกๆ ใช้เวลาไม่เกินห้าปี จะกลับมามีเงินเท่าเดิมก่อนที่เขาจะถูกรางวัล แต่ตรงกันข้ามครับ มหาเศรษฐีที่ล้มละลาย เรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยนะครับ เขากลับใช้เวลาไม่นานมาก ที่ทำให้ตัวเขาเองนั้น กลับมายืนในจุดที่มีเงิน และมีอิสรภาพทางการเงินเหมือนเดิม และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบเทียบ mindset เหมือนกับลานจอดเครื่องบินนะครับ คนรวยที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีลานจอดเครื่องบินที่ใหญ่มาก พอที่จะรับเครื่องบินได้ทุกๆลำที่อยากลงจอด แต่คนจนหรือคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะมีลานจอดเครื่องบินที่เล็กกว่าขนาดของเครื่องบิน แม้ว่าเครื่องบินบางลำอยากจะลงมาจอดที่ลานจอดของพวกเขามากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำได้ ถึงทำได้ เครื่องบินก็พังอยู่ดี Mindset ของคนบางคนอาจจะจอดได้แค่มอไซค์หรือจักรยานด้วยซ้ำ แต่ทุกคนมีความหวังครับ ถ้าคุณเรียนรู้ถูกจุด เข้าใจ และพร้อมจะปรับตัว เพราะ Mindset ที่กล่าวมานั้น มันสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนากันได้ครับ ผมขอยกตัวอย่างของคนที่มี Mindset ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา จอห์น ดอนสัน เขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงดังฮอลลีวูดในช่วงยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เขาคว้ารางวัลลูกโลกทองคำและเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนครับ เพราะหลังจากนั้น จอห์นสันโดนฟ้องล้มละลายถึง สี่ ครั้ง โดยเขาเป็นหนี้สูงถึง เก้าแสน ดอลลาร์ หรือราวๆ สามสิบเอ็ด ล้านบาททีเดียวเลยนะครับ กับอีกคนหนึ่งนะครับที่เริ่มจากความจนแบบสุดๆเลย นั่นก็คือแจ็ค หม่า เขาจนแบบที่เรียกได้ว่าไม่มีอันจะกินเลยนะครับ ลองสังเกตหน้าของแจ็ค หม่าดีๆนะครับ เขาจะมีรูปหน้าผอมๆเบี้ยวๆ นั่นเป็นผลมาจากการที่เขาขาดสารอาหารนะครับ แต่ทุกวันนี้เขากลายเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศจีน แซงประชากรกว่าพันล้านคนในประเทศ และก้าวไปสู่ความรวยอันดับหนึ่งได้ เห็นไหมครับ จากคนที่รวยมีรายได้เยอะกลับมาจนได้ และคนที่จนมากๆก็กลับมารวยได้เช่นกัน เหตุผลหลักๆมันเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกและ mindset ด้านการเงินครับ วิธีแก้ไข เราต้องไปแก้ไขที่จุดเริ่มต้น แก้ที่ต้นเหตุก่อน นั่นก็คือ วิธีคิดครับ ซึ่งวิธีคิดของคนเรานั้นได้มาจากไหนบ้าง ผมขอย้อนไปตอนเด็กๆเลยแล้วกันนะครับ ตอนนั้นเราเหมือนกับผ้าขาวที่รับสิ่งต่างๆรอบตัว ด้วยคำพูด ข้อมูล ไม่ว่าจะมาจากครอบครัว เพื่อนบ้าน การศึกษาที่โรงเรียน หนังสือพิมพ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ตามยุคตามสมัย ทำให้ตัวเรานั้นมีความเชื่อในแบบนั้นๆไป ซึ่งความเชื่อเรานั้นก็เปลี่ยนได้เช่นกัน ถ้าวันนี้ผมถามคุณว่า เงินเท่าไหร่ถึงเรียกว่ารวย บางคนก็บอกว่ามีเงินล้านก็รวยแล้ว บางคนบอกว่าหนึ่งล้านยังไม่พอ ต้องสิบล้านถึงเรียกว่ารวย แต่ถ้าย้อนไปถามยุคมนุษย์หินว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงจะรวย มนุษย์หินก็คงตอบกลับมาว่า เงินคืออะไร อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ย้อนไปสมัยกว่าสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นมีแฟชั่นไว้ทรงผมลากไทรที่ฮิตกันมากเลยนะครับในยุคหนึ่ง เรามีความเชื่อว่าคนที่ไว้ผมลากไทรมีความหล่อ มีความเท่มากๆ ณ ตอนนั้นเราอาจจะคิดแบบนั้นนะครับ แต่ผ่านมาสิบกว่าปี ตอนนี้ผมเองก็ไม่ค่อยเจอใครที่ไว้ผมลากไทรยาวขนาดนั้นแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าใครไว้ผมทรงนั้นก็จะดูแปลกๆตาไปหน่อย เห็นไหมครับว่าข้อมูลมันเปลี่ยนไป ความเชื่อของคนเราก็เปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งก็คือเราต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุของความเชื่อนั่นเอง ที่เรารับมาทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี ผมจะขอป้อนข้อมูลเรื่องความเชื่อด้านการเงินให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เกิดมาจนไม่สามารถรวยได้ นั่นไม่จริงนะครับ เกิดมาจนก็สามารถรวยได้ครับ เปลี่ยนแปลง mindset ได้ ตัวอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของแจ็ค หม่านะครับ ข้อต่อไป จะมีเงินได้คุณต้องมีเงินก่อน บางคนอาจจะบอกว่าใช่สิ ไม่มีเงินลงทุนจะไปทำอะไรได้ อันนี้ก็ไม่จริงครับ ผมรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งสมัยเรียนมหาลัย เขาใช้วิธีการเสนอซื้อปลาสดจากโรงงานหนึ่ง แล้วนำไปขายในราคาที่สูงกว่านิดหน่อยให้กับอีกโรงงานหนึ่งที่เป็นโรงงานทำปลากระป๋อง เขาทำงานโดยการใช้โทรศัพท์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งแต่ละล็อตที่เขาส่งนะครับ เขาสร้างรายได้ให้กับตัวเองสมัยเรียนได้หลักแสนเลยนะครับ ในยุคนั้น เห็นไหมครับ คุณจะมีเงินได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก่อนก็ได้ คนรวยขี้โกง อันนี้คุณเห็นด้วยไหมครับ ผมขอแยกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ความรวยกับความโกงไปคนละเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคนรวยนั้นได้เงินมาจากการโกง นั่นจะทำให้คุณมีความเชื่อที่ไม่อยากจะเป็นคนรวยทันที เพราะคุณดันไปเชื่อแล้วว่าคนรวยนั้นโกง ถ้าคุณเป็นคนดี จิตใต้สำนึกของคุณก็จะทำให้คุณไม่อยากรวยไปโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่อยากโกงใคร ตรงนี้ต้องแก้อย่างเร่งด่วนเลยนะครับ เพราะความรวยกับความโกงมันคนละเรื่องกัน เงินไม่ดี ใครที่มีความคิดแบบนี้ต้องแก้ไขด่วนเช่นกันครับ ถ้าวันนี้คุณบอกกับเพื่อนของคุณว่าเขาไม่ดี คุณคิดว่าเพื่อนอยากจะอยู่กับคุณไหมครับ เงินก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณบอกว่าเงินไม่ดี เงินก็จะไม่อยู่กับคุณเหมือนกันครับ หรือจะเป็นความคิดที่ว่า คนรวยก็จะรวยยิ่งๆขึ้นไป คนรวยได้เปรียบกว่าคนจน การพูดเรื่องเงินนั้นเป็นสิ่งไม่ดี นั่นก็ไม่จริงเลยสักนิดเดียวนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วอาจไม่มีอะไรจริงเลยก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณครับ ว่าคุณจะเชื่ออะไร เชื่อแบบไหน แล้วมาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นต่างหาก ถ้าวันนี้คุณมี mindset ด้านการเงินที่ดี บวกกับความรู้ที่ดี คุณก็สามารถเป็นคนรวยที่มั่งคั่งได้ ฝึกซ้อมมันอยู่บ่อยๆ ทำทุกๆวัน คิดทุกๆวัน จนเปลี่ยนความเชื่อที่ไม่ดีของคุณไปให้ได้ครับ Mindset ก็เหมือนกับการออกกำลังกาย เหมือนกับกล้ามเนื้อส่วนหนึ่ง ถ้าคุณฝึกซ้อมมากๆ Mindset คุณก็จะแข็งแรงมากขึ้นครับ คุณจะมีลานจอดที่ใหญ่ขึ้น และใหญ่มากพอที่จะรับเครื่องบินทุกๆลำที่อยากจะลงจอดได้ในลานบินของคุณ และถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาดีๆ มีสาระนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อๆไป และคุณจะได้เข้าถึงคลิปวิดีโอเหล่านี้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เรียนรู้และก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ มันขัดเกลาสมองเหลาสติปัญญาของคุณอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับไม่มีทางที่คุณจะวิ่งได้ สิบ กิโลเมตร ในการวิ่งครั้งแรกโดยไม่เหนื่อย